ต้อนรับปีเสือได้แบบร้อนแรงไม่มีแผ่วเลยจริงๆสำหรับเหล่าซุปตาในวงการบันเทิงไทย เพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงกันอยู่ตลอด อย่างในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยว่า ขาเผือกได้ทำงานกันไม่หยุด ทั้งข่าวดราม่าดาราติดโควิด เรียกว่าไม่ได้พักหายใจหายคอกันเลยจ้า เริ่มต้นกันเลยที่ข่าวของเหล่าซุปตาที่ออกมาประกาศติดเชื้อโควิด -19 อย่างสาวแพทณปภาที่ทันทีที่ทราบยืนยันว่าผลตรวจเป็นบวก ก็รีบออกมาแจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวทันที รวมถึงนักร้องสาวอย่างไมค์วง 4EVE ก็ออกมาประกาศติดเชื้อโควิดรอบ 2 ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆ ที่ส่งให้อย่างล้นหลาม ส่วนทางด้านของหนุ่มฟลุกไอน้ำก็ออกมาแจ้งว่าติดโควิด และเข้ารับการรักษาตัวตามขั้นตอน ขณะที่ภรรยาและลูกชายผลตรวจเป็นลบจ้า หนุ่มตรีพรพัฒน์นักแสดงจากช่องวัน 31 ก็ออกมาแจ้งข่าวติดเชื้อโควิด -19 และเข้ารับการรักษาตามขั้นตอน ซึ่งงานทั้งหมดก็จะถูกเลื่อนออกไป จนกว่าจะรักษาตัวหายดี ต่อกันด้วยทางด้านของพิธีกรและนักแสดงชื่อดัง อย่างป๋อมแปมนิติเองก็ได้แจ้งข่าวกับแฟนๆ หลังผลตรวจยืนยันติดเชื้อโควิด -19 เบื้องต้นมีไข้ต่ำๆ ไม่มีอาการอะไรรุนแรง และเข้ารับการรักษาตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ตามมาด้วยสาวน้อยพิษณี Last Idol เป็นคนที่ 3 ของวงที่ติดเชื้อโควิด -19 จ้ะ กระแตโพสต์ภาพอวดหุ่นฟาดแคปชั่นจุกๆ ถึงคนที่ชอบบูลลี่และตอกกลับชาวเน็ตคอมเมนต์เปลืองตัว กระแตอาสยามลุกขึ้นมาโพสต์ภาพอวดบั้นท้ายกลมเด้ง หน้าตี พร้อมฟาดแคปชั่นจุกๆ ถึงคนที่ชอบบูลลี่ไม่หยุด ติตรงนั้นคอมเมนต์ตรงนี้ อยากให้เป็นอย่างที่ต้องการ แบบนั้นก็ไม่ดี แบบนี้ก็ไม่ถูกใจ แล้วทำไมไม่เป็นซะเองให้จบๆละจ๊ะ ซึ่งงานนี้สาวกระแตเธอก็ขอออกมาเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง เพื่ออยากให้กำลังใจคนที่ถูกบูลลี่ และอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วย แต่นอกจากนี้ทันทีที่สาวกระแตลงโปรโมท MV เพลงใหม่ที่เซ็กซี่แบบจัดเต็ม มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า ลงทุนเปลืองตัวถึงขนาดนี้เลยเหรอ งานนี้สาวกระแตก็ตอบกลับร่ายยาว เป็นเรื่องมุมมองของแต่ละคนที่ต่างกัน แต่สำหรับตนมองเป็นเรื่องของงานและศิลปะมากกว่า MV ของศิลปินระดับโลกไปไกลถึงดาวอังคารแล้วจ้า กะละแม เนยโชติกา ออกโรงเคลียร์ปมดราม่า ดาราหอยทากทำตัว VIP แหกกฎขึ้นถ้ำนาคา กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองขึ้นมาทันที หลังมีคนออกมาแฉพฤติกรรมของแก๊งดาราหอยทาก ที่ทำการแหกกฎขึ้นถ้ำนาคา จัดโต๊ะบวงสรวงเปิดเพลงเสียงดัง แถมยังว่ายนานจนทำให้คนอื่นๆต้องรอคิวนาน จนสาวกะละแมต้องรีบออกมาร่ายยาวชี้แจงยืนยันว่าไม่ใช่ตนแน่นอน เพราะตนได้ทำตามที่ไกด์แนะนำทุกอย่าง พร้อมเคลียร์ข้อสงสัยเป็นข้อๆ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวก็ไม่ได้จบลงง่ายๆ เมื่อมีคนออกมาจับโป๊ะกะละแมรอบสองอีกว่า ภาพที่นำมาชี้แจงเป็นภาพเก่าและเล่าเรื่องราวไม่จริงส่วนทางด้านของสาวเนยโชติกาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาโพสต์ร่ายยาว หลังมีคนพุ่งเป้าว่าเป็นดาราหอยทาก ซึ่งสาวเนยก็ออกมาปฏิเสธว่าตนไม่ได้มีพิธีบวงสรวงอะไร และไม่ได้นำอะไรติดตัวไปนอกจากตัวและหัวใจที่มีจิตศรัทธา ตนขึ้นไปกัน 5 คน ช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีเช้าวันธรรมดา คิวไม่ยาว ตรงจุดถ่ายรูป กลุ่มตนใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที และเข้าไปข้างในเพื่อถ่ายรูปเท่านั้น ส่วนพิธีบวงสรวงที่ตนทำทุกคนสามารถทำได้ที่คำชะโนด ปู่อือลือกลางน้ำ ลานพญาศรีสัตตนคราช หลังจากบวงสรวงเสร็จแล้วก็แจกจ่ายของไหว้กับชาวบ้านละแวกนั้น มีชาวบ้านมารอรับของไหว้ และอนุโมทนาสาธุกับตนด้วย จ๊ะอาสยามโชว์หุ่นซูบ แคปชั่นฟ้องชีวิตกำลังทุกข์จ้ะ ทำเอาแฟนๆแห่เป็นห่วงกันหนักมากเลยนะคะ เมื่อล่าสุดนักร้องสาวอารมณ์ดีจ๊ะนงผณี โพสต์ภาพลง Facebook อวดหุ่นที่ผอมบางจนน่าตกใจ เพราะเธอดูซูบลงไปอย่างเห็นได้ชัด พร้อมแปะแคปชั่นชวนคนสงสัย เหมือนมีนัยยะอะไรบางอย่างที่บอกว่า ตอนนี้สาวจ๊ะกำลังมีเรื่องทุกข์ใจอย่างหนัก จนทำให้น้ำหนักลดฮวบในเวลาเพียง 2 วันเท่านั้น โดยจ๊ะได้บอกว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องบอกเลยว่าเรารู้สึกยังไง เพราะร่างกายของเรามันแสดงออกมา ถ้าเรามีความสุขก็ขึ้น ถ้าเรากำลังทุกข์ก็ลง 2 วันลงมา 4 กิโล ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆที่ส่งให้ ซึ่งสาวจ๊ะเองก็ไม่ได้ออกมาเฉลยนะคะว่า เกิดอะไรขึ้น ไอซ์ปรีชยาโพสต์ภาพเข้าเฝือกที่เท้า แฟนๆแห่ส่งกำลังใจรัวๆเพิ่งจะปล่อยช็อตเซ็กซี่ที่ทำให้ IG ลุกเป็นไฟ จนแฟนๆตามกดไลค์แทบไม่ทัน สำหรับสาวไอซ์ปรีชยา เรียกว่าฮอตรับต้นปีเสือ จนหนุ่มๆต่อคิวอยากเป็นเหยื่อกันแทบทั้งเมือง แต่ล่าสุดก็ทำเอาหลายคนตกอกตกใจไม่น้อย เมื่อสาวไอซ์ปรีชยา โพสต์ภาพล่าสุดลงอินสตาแกรมขณะเจ้าตัวนอนพักอยู่บนเตียง แต่ขาข้างขวาเข้าเฝือก พร้อมเขียนแคปชั่นบอกสาเหตุไว้ว่า เท้าหักเข้าเฝือกตามระเบียบพักแง ขณะที่ก่อนหน้านี้ใน IG Story ของไอซ์ก็ได้โพสต์ภาพตัวเองที่นั่งรถเข็นของทางโรงพยาบาล พร้อมกับบอกเอาไว้ว่ากระดูกเท้าหักนะคะ ซึ่งภายหลังทราบสาเหตุของอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ เป็นเพราะสาวไอซ์เกิดอุบัติเหตุในกองถ่าย ระหว่างที่เดินเข้าฉากได้ตกหลุมลึกทำให้ข้อเท้าพลิก เกิดอาการบวมจนไม่สามารถเดิน และถ่ายทำละครต่อไปได้ ทางทีมงานละครเลยรีบส่งสาวไอซ์ไปโรงพยาบาล ซึ่งผลตรวจจากหมอและผลเอ็กซเรย์พบว่ากระดูกข้อเท้าหัก และต้องดามเฝือกอ่อนไว้ก่อน เบื้องต้นหมอที่รักษาแนะนำให้สาวไอซ์พักงาน 6-8 สัปดาห์ อเล็กธีรเดชรีบเคลียร์หลังถูกเกรทวรินทร์แฉคลั่งรักจนไม่ตอบไลน์เพื่อน เรียกว่าตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มคลั่งรักอีกคนแล้วสำหรับหนุ่มตีอเล็กธีรเดชหลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกับสาวโบเมลดา จนแก๊งเพื่อนพากันรุมแซวว่าคลั่งรัก จนไม่ตอบไลน์เพื่อน งานนี้เจ้าตัวรีบออกมาเปิดใจ ยันไม่ได้คลั่งรัก แค่อยากอยู่กับคนที่เราชอบ ส่วนไลน์เพื่อนๆก็ตอบตลอด แต่ช่วงนี้งานอาจจะเยอะ เลยอาจตอบช้าไปบ้างเท่านั้นเอง พร้อมเผยสุดแฮปปี้จัดทริปควงโบเที่ยวเชียงราย และเป็นทริปที่2ครอบครัวมีโอกาสได้เจอกันด้วย มาปิดท้ายกันที่ข่าวของเหล่าบรรดาสาวๆ ที่ทำให้ IG ลุกท่วม จนแฟนๆ แห่เข้าไปกดไลค์คอมเมนต์หัวใจกันรัวๆ เมื่อสองสาวเพื่อนซี ยิปซี คีรติ และปายสีตาง แท็กทีมแพ็คกระเป๋าจัดทริปเที่ยวทะเลหัวหิน และแน่นอนว่าทั้งคู่ไม่เคยทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวัง ยืนหนึ่งเรื่องความเผ็ด ความแซ่บแบบคูณสองจนแฟนๆ ร้องว้าว เมื่อสองสาวเสิร์ฟความเซ็กซี่แบบจัดเต็ม ด้วยชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว อวดทรวดทรงองค์เอว ผิวขาวออร่าและกล้ามท้องสวย บวกกับท่าโพสที่เซ็กซี่ ดูกี่ทีก็ไม่มีเบื่อ เป็นทั้งเสือ เป็นทั้งเหยื่อที่สวยเผ็ดดุจริงๆ จ้า ส่วนสาวกวางเดอะเฟสก็เรียกว่ายืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่ ที่ไม่เคยแผ่วลดลงเลยจริงๆ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวใช้เวลาว่าง ในช่วงนี้ไปเที่ยวพักผ่อนรับลมชิลๆที่ทะเล เจ้าตัวก็ไม่พลาด อวดโมเมนต์แซ่บๆ มาฝากชาวเน็ตที่รอคอย เสิร์ฟความแซ่บต่อไม่รอแล้วนะ ฟาดลุคสุดเผ็ดที่ใครเห็นก็ไม่อาจจะละสายตาได้ มาในชุดบิกินี่สุดเซ็กซี่ นอนอาบแดดสุดแซ่บ อวดบอดี้สุดเป๊ะ โชว์ผิวพรรณนวลเนียนกระแทกตา ก้นเด้ง เอวคอด จนคนเห็นต้องเหลียวหลัง บอกได้คำเดียว ว่าแซ่บเผ็ดสะท้านหาดทรายจริงๆ แซ่บไฟลุกต่อกับสาวอแมนดาออบดัมที่ออกมาระเบิดความแซ่บซาบซ่าเต็มแบบเต็มพิกัด จนทำให้ IG ลุกเป็นไฟอีกครั้ง หลังจากก่อนหน้านี้ออกมาแจ้งข่าวว่าตนเองนั้นติดเชื้อโควิด -19 และเข้ารับการรักษาตัวตามมาตรการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ รูปสุดเซ็กซี่ลงอินสตาแกรมใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซสีหวานอมชมพู มี detail เกาะอกเป็นเปลือกหอย โชว์หุ่น fit firm หน้าท้องแบนราบ อวดผิวเนียนสวย โพสท่ายั่วๆ อยู่ริมทะเล ที่ใครเห็นแล้วต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สวยแซ่บเซ็กซี่ ครบเครื่องสุดๆ